สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ สวัสดีพี่ๆน้องๆ สวัสดีเอฟซีทุกคนทุกท่านครับ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีเนาะครับ สามทิดชาแนล เฒ่าแต่แข้วแต่แอวยังหนุ่ม สวัสดีครับผม ครับ มื้อนี้ก็มาแปลกหูแปลกตาแน่ครับ มาพบมาพ้อกับพี่กับน้องเฮาช่วงแลงๆครับ ช่วงประมาณ 5 โมงครับ อยู่นี่ละ อยู่หน้าท่งนี่ละ พาพี่พาน้องออกมาเบิ่งโต่งครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5 โมงแลงครับ 17 นาฬิกา ตะเว็นก็ยังอยู่สูงจักหน่อย ฝนตกครับ ฝนตก ฝนตกเมื่อคืนนี่ครับ ตกเมื่อคืนช่วงหัวค่ำ ตั้งแต่ทุ่ม 2 ทุ่มไปพี้ละ ลากยาวจนว่าฮอด 4-5 ทุ่มครับ ตกแฮงนำ น้ำก็เลยมีครับ ในนาเขา แล้วก็น้ำข้างบนก็ลงมานี่ จังซี่ครับ น้ำมันไหลลงมา แล้วก็ช่วงมื้อนี้ครับ ช่วงสายๆ ช่วง 4-5 โมงครับ ตกแฮงคือกัน อยู่สำนักงานเนาะครับ แต่ว่าอยู่บ้านสามทิดก็ตกแฮงคือกัน มื้อนี้สามทิดไปทำงานครับ ช่วงแลงๆเขามาเอาห่อข้าวห่อน้ำก็เลย ปฏิภาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งโต่ง มันลงบ่บุ ปลาน้อยนั่นล่ะครับ ช่วงกลางเว็น ช่วงกลางวันนี่สิเป็นปลาน้อยครับ นี่ปลาซิวมันง่อมอยู่ของเพิ่นนี่ พุ้นน่ะ พุ้นปลาซิว ของเฮากะสิเป็นจังใด น้ำมันแห้งอยู่ครับ พุ้นน่ะ นี่น้ำมันแห้งอยู่ น้ำลงมาแห้งเติบอยู่ครับ เพราะว่ามันตกแฮงครับ เดี๋ยวจะลงมาเบิ่ง ไปเบิ่งกันนี่ทางพี้ก่อน เอานี่ไปนำ เดี๋ยวไปเบิ่งตรงอันข้างล่างพุ้นก่อน บ่อยากให้ซ้ำมาอีกหรอกครับ ให้ตกซ้ำนี่ก็พอ เดี๋ยวมันสิท่วมมาอีก น้ำข้างบนมันสิลงมาหลายโพด พุ้นตรงนั้นก็เอียงแฮงครับ สิเอาอยู่บ่ สิรอดปีนี้บ่ เพราะว่ากำแพงข้างๆมันพังครับ ที่เฮาก่ออิฐไว้ เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องอันสิใส่รอบก่อน มันสิใส่ได้บ่ น้ำมันสิมาแฮงบ่ ตกแฮงสลับค่อยครับ ช่วงที่มันตกแฮงๆก็ช่วงประมาณ 2 ทุ่มไปหา 3 ทุ่มครับ ประมาณนี้แหละ ตกแฮงครับเมื่อคืนนี่ น้ำท่วมมันหลุมเขาเหรอ ท่วมแล้ว เดี๋ยวจังมาเอาออก จังมาเอาน้ำออก มันท่วมแล้ว น้ำน่าสิลงมาแฮงอยู่ครับ ใส่บ่ได้ดอกมั้ง ฟ้าวอยู่ครับ ฟ้าวอยู่ เพราะว่าเขามาเอาห่อข้าว อาจจะมีงานมีหยังเขามา น้ำแห้งอยู่ครับ ที่หมองเขาใส่ ช่องน้ำนี่มันกว้างครับมันกว้าง นี่ มันใส่บ่ได้ดอกน้ำแห้งอยู่ปล่อยมันลงมาหลด ฟ้าวอยู่ ใส่กับมือรุ่นพุ่นละ ไปเข้าไปเบื้องตรงซะก่อน น้ำเหนือก็กำลังลงมาครับในลำห้วยก็ เพิ่มระดับขึ้นจักหน่อยอยู่ มื้อเช้าบ่ได้ พบปะพูดคุยกับพี่กับน้องเฮาฝนมันลิ่นครับก็เลยบ่ได้เอา โทรศัพท์เอาเครื่องมือมานำ แต่ว่าบ่มีหยังดอกเพราะว่าน้ำช่วงเช้าๆมันบ่ทันได้แห้งครับ ฝนมันลิ่นสามทิศก็เลยบ่เอาโทรศัพท์ออกมานำ นี่ดินมันสไลด์ลงหมดแล้วสาตื่นเขินขึ้นมาแล้ว เบิ่งปีสิมานี่ก่อนอยู่ดีมีแห้ง ถ้าเทียมี ทุนมีหยังก็สิ เอารถมาจกมาขุดครับ นี่ไปลงไปเบิ่ง มันสิซ่า ไปครับ แต่ว่าแม่บ้านเขาก็มายามไปแน่แล้วล่ะ อันนี้ก็บ่ดีแล้ว ตำรวจ บ่มีหยังหรอกครับพอเพิ่งมายามไปมีปลาขาวตัวหนึงกับปูเอาไว้นี่ เอาไว้นี่ซะก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งกันพุด ไปเบิ่งกันพุดแม่บ้านเขาออกมาเบิ่งอยู่ มองช่วง บ่ายๆนั่น รอบไปอยู่นี่ล่ะเอาไว้นี่ซะก่อน บ่ได้ใส่ดอกมื้อนี้มื้อรุ่นยังมาใส่ ตอนนี้ฟ้าก็เปิดออกแน่แล้วเหรอครับ ฝนตกเที่ยวนี้ป่านาที่โล่งหลายอยู่พี่น้องถ้ามองได้ที่ตรงเพิ่นใหญ่ๆตอนเพิ่นใหญ่ๆเนาะ หรือว่า พื้นที่จังหวัดอื่นหม่องอื่น ก็ น่าสิโล่งหลายอันนี้มันเป็นตรงน้อยตอนน้อยซื่อๆครับนี่พอได้อยากได้กินซื่อๆหรอก ไปลงไปเบิ่งมันสิค่ำ ไป มีปลากระดีปลาหมอครับ ค่ำมาปลาน้อยปลาซิวมันบ่ลงหรอกครับ ฟ้าฮ้องมาอีกแล้ว นี่ ได้หมกอยู่ครับ ได้หลายเติบอยู่ เขาเพิ่งยามไปว่างใดหั้นนี่ครับ บ่ทันพอชั่วโมงดอก ได้หมกได้หยังอยู่ ได้ปิ้ง ปลาขาวสูตรครับนี่ นี่ปลาตะเพียน นี่ปลาเข็งปลาหมอครับ ฟ้าผ่าแล้วนี่ ฟ้าผ่าหัวปลาเข็งแล้วเพิ่นว่า อันนี้สูตรหางแดงๆ ปลารด ไป หมานอยู่ดอก ยามมื้อแลง ฟ้ามันฮ้องมันหยังมันตั้งเข้ามาแล้วครับ พุ้น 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 ทางพุ้น นี่ปลาซิวเพิ่น เบิ่งดูมันงอม มันก็สิลงตรงเพิ่นละมื้อเละ มื้ออื่นพุ้นละ มื้อนี้มันบ่ทันลงหรอกครับ มันงอมหลายอีหลี ถ้าค่ำมาปลาน้อยบ่ค่อยลงหรอกครับ ปลาซิวปลาหยังบ่ค่อยลงอยู่ทางนี้ ช่วงนี้ก็สิลง แล้วก็อีกช่วงหนึ่งพุ้นละ ช่วงอันฝนสิมาสะล้างพุ้นละ ช่วงเขาเกสรเขามันหล่นมันร่วง ช่วงชาวไร่ชาวนาเขาสิเริ่มระบายออกน้ำให้หมดนั่นแหละครับ มันจั่งสิลงอีกปลาใหญ่ เก็บตกช่วงนั้น นี่ น้ำลงมาแฮงเด้ หม่องเฮาใส่ลอบมันใส่บ่ได้ดอก มันแฮง เดี๋ยวน้ำมันสิทั่งครับ ไปพี่น้องเข้าบ้านมานี่ สามทิดก็สิฟ้าวไปอาบน้ำซะก่อน อาบน้ำแล้วก็เอาห่อข้าวไปทำงานครับ มันสิค่ำ อาจจะมีเหตุมีงานเข้ามาเนาะครับเนาะ เฮาสิไปบ่ทัน แลงนี้ก็พาพี่พาน้องมายามโต่ง มาพบปะพูดคุยกับพี่กับน้องเฮาช่วงแลงๆครับ ช่วงเช้าบ่ได้พบปะพูดคุยกับพี่กับน้องเฮา ก็เลยพาพี่พาน้องเฮาออกมายามโต่งยามต้อน ยามลีน้อย หลังจากฝนตกมาเมื่อคืนกับช่วงสายๆของมื้อนี้เนาะครับเนาะ ก็พอได้อยากได้กิน เอาสำหรับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศยามโต่ง สามทิดก็สิลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ครับ ท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คลิปหน้าสามทิดพาพี่พาน้องไปหยังก็จั่งคอยชมคอยติดตามครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ